สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับ ผมก็อยู่กับผมวานะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมินะฮะ จะเป็น EP ที่ 178 แล้วนะฮะ มีชื่อตอนว่าร่องรอยของเดียโบตอนที่ 1 ความมืดมิดที่กลืนกินร่างกายค่อยๆจางหายไปจนหมดสิ้น ท่ามกลางสภาพดังกล่าว มูยองหันไปมองรอบๆ ในเปลวเพลิงขนาดใหญ่ที่บริสุทธิ์ของเดียโบ เฉพาะผู้ที่สามารถพิชิตมันได้เท่านั้นถึงจะมีคุณสมบัติที่มีชีวิตอยู่ และตอนนี้มูยองได้รับสิทธินั้นแล้ว ตึง แก่นแท้ของเปลวเพลิงได้ถูกฝังไว้ในร่างกาย คุณได้รับการสืบทอดผู้ควบคุมเปลวเพลิง status หลักทั้งหมดเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทักษะที่นอกเหนือจากทักษะพิเศษได้เพิ่มขึ้นเป็นระดับ A แล้ว นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด มูยองเริ่มเก็บเกี่ยวเปลวเพลิงต่อไป เขาเริ่มดูดกลืนเพลิงของเดียโบเข้าไปจนร่างกายพองขึ้นราวกับกำลังจะระเบิด ไฟของเดียโบเป็นจุดกำเนิดของไฟทั้งหมด เปลวไฟที่มีอยู่ตั้งแต่โบราณกาลหาโอกาสได้ยากมากในการรับมันมาในครอบครอง ยิ่งไปกว่านั้นคงมีเพียงมูยองเพียงคนเดียวที่สามารถต้านทานเปลวเพลิงของเดียโบได้ แม้ว่าจะไม่ได้ต้านทาน 100% แต่ก็มากถึงที่สุด เดียโบแข็งแกร่งขนาดที่สามารถสกัดการโจมตีของบาอันได้ แล้วมูยองจะไม่ต้องการไฟของมันได้อย่างไรกันล่ะ ตึง คุณดูดซับเปลวเพลิงของเทพปีศาจเดียโบทั้งหมด อันดับเอฟเฟกต์ต่อเนื่องผู้ควบคุมเปลวเพลิงเพิ่มขึ้น ถึงมูยองจะได้รับพลังเพิ่มขึ้น แต่เขาก็ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากคนธรรมดา อย่างน้อยก็ลักษณะภายนอกซึ่งไม่มีเค้าโครงว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไร เมื่อคุณเข้าใกล้จุดสูงสุดมากเท่าไหร่ คุณจะเหมือนกลายเป็นคนธรรมดามากขึ้นเท่านั้น ดาบของดราก้อนลอร์ดก็มีหลักการเช่นเดียวกัน เขาละทิ้งกฎเกณฑ์ต่างๆไว้เบื้องหลัง จนได้รับวิถีดาบที่ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ ถึงแม้การเคลื่อนไหวจะเหมือนดังเช่นผู้เริ่มต้นทุกระเบียบนิ้ว แต่พลังที่ซุกซ่อนอยู่ภายในนั้นกลับแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่ง บัดนี้มูยองก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นความดี ความชั่วร้าย ความแข็งแกร่ง หรือแม้กระทั่งความอ่อนแอ ถ้ามูยองไม่ต้องการแสดงมันออกมาให้รับรู้ ก็ไม่มีใครสามารถมองมันออกได้โดยง่าย หลังจากดูดซับเปลวเพลิงเสร็จแล้ว มูยองก็มุ่งตรงไปยังพื้นที่สุดท้าย ที่นั่นเขาสามารถเห็นไข่ใบใหญ่ซึ่งถูกห้อมล้อมไปด้วยเปลวไฟย่อมๆ สโนว์เป็นผู้สืบทอดของการูด้า นอกจากนี้การูด้ายังเป็นวิหกสุริยัน เธอกลายเป็นยาชะ ประมาณว่าปีศาจที่มีพฤติกรรมคล้ายกับซักคิวบัส มีหน้าล่ะ ตอนหวังชุงหลินเสียชีวิตจึงมีข้อความปรากฏขึ้น แต่เมื่อสโนว์เสียชีวิตกลับไม่มีอะไรแบบนั้น และเหตุผลที่แท้จริงได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว งั้นเธอก็ยังไม่ตายสินะ บางทีอาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของการเป็นผู้สืบทอดของการูด้า ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ตายหลังจากเสียชีวิตลงไปแล้วครั้งหนึ่ง ธรรมชาติของวิหกสุริยัน มันสามารถฟื้นคืนชีพได้หากอยู่ใกล้กับเปลวเพลิง นกพงหวัง วิหกแดง และฟินิกซ์พวกมันล้วนเหมือนกัน แม้ว่าชื่อของพวกมันจะแตกต่างกัน แต่ทั้งหมดก็สรุปได้ว่าเป็นวิหกสุริยันทั้งสิ้น มูยองจ้องมองไปที่ไข่อยู่ครู่หนึ่ง ลักษณะของมันเป็นไข่ขนาดสูงใหญ่เท่ากับร่างกายมนุษย์โดยเฉลี่ย และเขาได้ยินเสียงลมหายใจของสิ่งมีชีวิตแผ่วเบาดังอยู่ในนั้น มูยองเก็บความโกรธเกรี้ยวกลับพร้อมกับทำท่าทางครุ่นคิด ไม่ใช่ว่าแสงที่กระจายออกมาจากศพของสโนว์ออกมารวมตัวกันเป็นไข่ใบนี้ใช่หรือไม่ ดูเหมือนว่าสโนว์ผ่านการเกิดใหม่มาแล้วหลายครั้ง ดังนั้นในอดีตจึงไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่าสโนว์จริงๆแล้วเป็นใคร มูยองวางมือลงบนไข่ ถ้าเป็นคนอื่นมาสัมผัส เปลวเพลิงที่น่ากลัวจะถูกปล่อยออกมาแผดเผาร่างกายทันที แต่มูยองเป็นผู้ปกครองของเหล่าเปลวเพลิง เปลวเพลิงชนิดนี้ไม่สามารถสร้างผลกระทบใดๆต่อมูยองได้มากนัก ฟู จากนั้นเปลวเพลิงบริสุทธิ์ก็ลุกโชนขึ้นรอบๆมูยอง เปลวเพลิงพุ่งพ่านไปตามร่างกายเขา และเช่นเดียวกันกับหอกของกาเบรียล ระหว่างกระบวนการนั้นอำนาจพลังบางอย่างก็กระตุ้นให้เขาทราบถึงอดีตเก่าแก่ ยามนั้นสโนว์สิ้นชีพ ขณะที่ถูกเหล่าเทพปีศาจรุกราน อย่างไรก็ตามเธอได้เกิดใหม่ ทว่ามีความแตกต่างอย่างมากก่อนหน้านี้ สโนว์ที่เกิดใหม่อีกครั้ง จิตใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอไม่ได้ตื่นขึ้นมาโดยสมบูรณ์ทันที และได้แต่เฝ้าดูโลกที่พังพินาศเช่นเดียวกับบุคคลที่3ท่ามกลางหมู่คนเหล่านั้น มูยองเป็นหนึ่งในพวกเขา นักฆ่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ชายที่ตายหลังจากทำลายล้างป่าแห่งความตาย เขาฆ่าวีรบุรุษไปมากมาย แม้แต่ดราก้อนลอร์ดที่ถือเป็นความหวังของมนุษยชาติก็ถูกสังหารด้วยน้ำมือของเขา ขณะนั้นเธอมองเห็นโอกาสที่จะช่วยมูยอง ถ้ามูยองได้รับความช่วยเหลือ ชีวิตอื่นอาจจะได้รับความช่วยเหลือไปด้วย อย่างไรก็ตาม สโนว์ไม่สามารถลงมือทำตามที่คิดเอาไว้ได้ ป่าแห่งความตายถูกเผาไหม้อยู่ในเปลวเพลิง จากนั้นภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่ก็ได้เริ่มขึ้น ดราก้อนลอร์ดสิ้นชีพ ทุกความสมดุลถูกทำให้ล้มสลายไปทีละแห่ง และแม้กระทั่งเมอร์ลิน ซึ่งคอยปกป้องโลกอยู่ลับๆยังเอาชีวิตไม่รอด ในขณะที่สโนว์ทำได้เพียงแต่อยู่เงียบๆ เธอเฝ้าดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น หลังจากฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เทพปีศาจก็ตั้งตนเป็นเทพเจ้าที่แท้จริง พวกมันเรียกใช้เทพตนอื่นทั้งหมดแม้กระทั่งเทพเจ้าแห่งการหลอกลวง ทุกสิ่งในช่วงเวลานั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง มันเป็นกลียุคที่เหนือล้ำจินตนาการของใครคนหนึ่งจะคิดออกได้ จากนั้นเหตุการณ์เหล่านั้นสโนว์จึงถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเคยเห็นเป็นนิมิตในความฝัน หลังจากที่โลกถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิดอย่างสมบูรณ์ สโนว์ตื่นขึ้นมาหลังจากที่เห็นแสงเล็กๆเกิดขึ้น และหลังจากนั้นเธอก็เริ่มเตรียมการวางแผนต่างๆ เดียโบเป็นผู้ที่เธอเคยเห็นเมื่อเทพเจ้าทุกตนถูกเรียกใช้ เธอตัดสินใจที่จะอัญเชิญพลังที่แข็งแกร่งของมันออกมา เมื่อมีบางสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม แม้ในช่วงชีวิตใหม่นี้ สโนว์ก็ได้ตายไปอีกครั้ง ไม่ได้ตายโดยเทพปีศาจแต่ตายโดยมูยอง ทุกสิ่งไม่ใช่นิมิตแต่เป็นความจริง กลักกลัก เมื่อมูยองวางมือลงบนไข่มันก็เริ่มแตก และเมื่อมันแตกออก ภายในก็ปรากฏร่างของหญิงสาวคนหนึ่งโพละ สาวน้อยร่างกายเปลือยเปล่าล้มลงกับพื้น โดยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เป็นร่างกายที่ดูเหมือนอ่อนเยาว์กว่าสโนว์ที่เขาเห็นด้านนอกนี่มันสโนว์ที่อยู่ด้านนอกคือสโนว์ที่มีอยู่ตามความทรงจำของเขานี่เป็นเหตุผลที่สโนว์คนก่อนดูเป็นผู้ใหญ่กว่าสโนว์ในความทรงจำบางทีเมื่อผ่านการเกิดใหม่ในแต่ละรุ่นอายุของเธอดูเหมือนจะลดลงวิ่งวิ่ง ตอนนั้นเองจิตวิญญาณแหล่งกำเนิดแขนสมบูรณ์ก็บินลงมาจากศีรษะของมูยองและลอยเข้าสู่ร่างกายของสโนว์วุม แสงวูบวาบกระจายไปทั่วทุกแห่งหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆลดขนาดลงและถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกายของสโนว์อย่างเต็มที่ ฟิง คู่ต่อมาจากนั้นสโนว์ก็ค่อยๆเปิดตาขึ้นสายตาของเธอปรากฏความไร้เดียงสาก่อนจะค่อยๆหันไปมองที่มูยองจากนั้นโดยรอยยิ้มที่ใสซื่อสโนว์ก็พูดป้าป้า ป้าป้า มูยองขมวดคิ้วไม่ใช่เพราะเขาไม่คุ้นเคยกับคำนี้แต่เพราะคำนี้ออกมาจากปากของสโนว์ต่างหากป้าป้าอย่างนั้นเหรอฉันไม่ใช่พ่อของเธอ จิ้มจิ้มสโนว์เขย่าแก้มของมูยองด้วยนิ้วและยิ้มอย่างเอียงอายเธอไม่ต่างจากสีขาวที่บริสุทธิ์และดูเหมือนว่าจะยังไม่เข้าใจอะไรดีนักสวุม มูยองเอาความโกรธเกรี้ยวออกมาแม้ว่าเขาจะไม่มีประสบการณ์มากมายในการฆ่าคนที่สามารถเกิดใหม่ได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ทำแน่นอนเขาชี้ดาบแห่งความโกรธเกรี้ยวไปตรงหน้าผากของเธอป๊าป้าสโนว์สัมผัสกับดาบราวกับว่ามันเป็นของเล่นสำหรับตอนนี้เธอไม่รู้จักคำว่าเจตนาร้ายและความเกลียดชังมันไม่ใช่สโนว์แต่เป็นจิตวิญญาณแหล่งกำเนิดแขนสมบูรณ์มูยองเห็นกับตาว่าจิตวิญญาณแหล่งกำเนิดแขนสมบูรณ์เข้าไปในร่างกายของสโนว์อย่างไรบางทีทั้งสองอย่างอาจจะประสานเข้าหากันอย่างไรก็ตามการรับรู้ของแหล่งกำเนิดแขนสมบูรณ์ค่อนข้างตื้นเขินคุณสามารถบอกได้ว่ามันเป็นความเรียบง่ายขั้นสูงอย่างไรก็ตามความชื่นชอบที่มีต่อมูยองก็คล้ายๆกันเขาไม่สามารถจัดระเบียบความคิดของตนได้เนื่องจากการที่เคยเห็นสโนว์ในอดีตที่ยอมกระทั่งเสียสละตัวเองเพื่อมนุษยชาติมูยองเดาะลิ้นก่อนเก็บความโกรธเกรี้ยวกลับไป เขาเริ่มเดินไปหลังจากหันมองไปรอบส่วนสโนว์ก็พยายามเดินติดหลังเขาแจฟัง ประตูที่ถูกปิดผนึกอยู่ตรงแท่นบูชาเปิดออกมูยองเดินเข้าไปใกล้อย่างช้าๆจากนั้นเขาก็ไม่สามารถช่วยได้นอกจากขมวดคิ้วและมองไปรอบๆที่นี่ไม่ใช่เนินเขามรณะ บริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยพลอยสีฟ้ามันเป็นสวนขนาดเล็กๆและมีน้ำพุขนาดใหญ่ตั้งอยู่อย่างโดดเด่นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้สถานที่ที่ถูกเปลวเพลิงของเดียโบทำลายล้างคืนกลับมา ป้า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  มูยองหันไปสำรวจรอบๆส่วนสโนว์ก็กลายเป็นเด็กดีเดินตามมูยองไปพร้อมกับเรียกเขาว่าพ่อตลอดทางดูเหมือนว่าความทรงจำของเธอจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็ไม่ได้ดูเหมือนว่าทั้งหมดถูกลบทิ้งถึงแม้ว่าเธอจะลืมเรื่องราวระหว่างมูยองแต่ดูเหมือนว่าเธอจะยังมีความรู้พื้นฐานสำหรับการมีชีวิตอยู่นั่นคือการกินและการขับถ่ายเธอเป็นเหมือนทารกแรกเกิดที่มีแต่สัญชาตญาณเท่านั้นมันไม่ใช่การเสแสร้งอย่างแน่นอนเพราะไม่มีทางที่มูยองจะไม่สามารถแยกแยะได้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะปล่อยให้เธอเป็นไปตามธรรมชาติ เธอไม่มีเจตนาร้าย และเป็นเพราะไม่มีใครในโลกรู้จักสโนว์จริงๆ เขาจึงมีความหวังเล็กน้อยว่าจะมีโอกาสได้พบกับมุมมองใหม่ๆ จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ฟิว บางสิ่งบางอย่างบินแหวกไปในอากาศ มูยองค่อยๆยกมือขึ้นและจับมันเข้ามา ลูกธนู ราวกับเป็นคำเตือนหรือการข่มขู่ มูยองมองไปทิศทางที่ลูกธนูบินเข้ามา โดยปกติแล้วเขาไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ แต่ทว่าตอนนี้เขาเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจนในสายตา เอลฟ์ผมสีทอง 2-3 คนซ่อนตัวอยู่ในป่า เมื่อเอลฟ์ซ่อนตัวอยู่ในป่า คนส่วนใหญ่ไม่สามารถหามันได้ วิธีการที่ง่ายที่สุดของการหาเอลฟ์คือการเผาป่าให้วอดวาย มูยองยกมือขึ้น ฟู เปลวไฟก็ลุกโชนขึ้นมาบนฝ่ามือของเขาทันที แม้ว่าจะไม่สามารถเทียบได้กับไฟของเดียโบ แต่มันก็คล้ายคลึงกันมากถึงที่สุด มันเป็นเปลวไฟที่มูยองสร้างขึ้นหลังจากการผสมผสานทักษะบางอย่างเข้ากับขนของกาเบรียล และวิเคราะห์แหล่งกำเนิดของเปลวเพลิงแล้ว ไฟดังกล่าวถูกเรียกว่าเพลิงศักดิ์สิทธิ์ เพลิงศักดิ์สิทธิ์พุ่งไปและเผาผลาญเป้าหมายทันที อย่างไรก็ตาม มันไม่ได้แพร่กระจายออกไปอย่างมั่วซั่ว เขาแค่เผาสถานที่ที่เอลฟ์ซ่อนตัวอยู่เท่านั้น ความรุนแรงนี่มัน เจ้าคือมังกรไฟกะจะมาแย่งชิงสมบัติของเชนดานตันอีกแล้วสินะ เอลฟ์เหมือนไม่ได้สวมใส่อาภรณ์ใดๆ พวกเขากลับไปใส่ชุดวันเกิดเพราะเสื้อผ้าถูกไฟเผาไหม้ไปเรียบร้อยแล้ว มังกรไฟอย่างนั้นเหรอ มูยองยิ้มสำหรับการที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นมังกร มังกรไฟเป็นมังกรชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงในเรื่องความเจ้าอารมณ์ พวกมันสามารถใช้เปลวไฟและอาศัยอยู่ใกล้กับภูเขาไฟได้ ตึก มูยองก้าวเดิน เขาเดินไปตรงหน้าพวกเอลฟ์และถาม ที่นี่คือที่ไหน เจ้ากำลังบอกว่ามาที่นี่โดยไม่รู้งั้นเหรอ สถานที่แห่งนี้คือลานเจิดแสงที่เชนดันตันครอบครองอยู่ ที่นี่ไม่ใช่สถานที่มังกรไฟสามารถทำตามใจได้หรอกนะ เชนดันตันและลานเจิดแสง แม้ว่าเขาจะเคยได้ยินเรื่องเหล่านี้มาแล้วนะ แต่ก็จำไม่ได้ แม้แต่ในอดีตมังกรและพื้นที่ของมันก็ยังไม่เป็นที่รู้จักกันดี ไม่มีมังกรตัวใดที่มีบทบาทในการสู้รบกับราชาปีศาจหรือเทพปีศาจหรือสายพันธุ์อื่นๆ พวกมันทั้งหมดล้วนเคลื่อนไหวโดยลำพังและถูกกวาดล้างไป แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดลานเจิดแสงนั้นอยู่ห่างไกลจากเนินเขามรณะเป็นอย่างมาก ที่นี่ค่อนข้างอยู่ห่างไกลกับเมืองโนเบิลซิตี้ โนเบิลซิตี้เป็นเมืองขนาดที่เปรียบได้กับเกรซซิตี้ นอกจากตระกูลลอเลสแล้ว 5 ตระกูลใหญ่และกองบัญชาการของตระกูลต่างๆ อยู่ที่โนเบิลซิตี้นี่เอง ง่ำ และในตอนนั้นเอง จู่ๆสโนว์ก็กัดเข้าไปที่คอของพวกเอลฟ์ที่กำลังพูดอยู่ ป๊าป้า สโนว์ดูเหมือนจะโกรธมาก เธอคว้าร่างของเอลฟ์คนหนึ่งกัดเข้าที่ลำคอ ในลักษณะที่เอลฟ์ไม่สามารถขัดขืนได้ จุนมูยองต้องใช้กำลังบังคับให้เธอออกมา <coughs> ข้าไม่รู้ว่ามังกรไฟอย่างเจ้าต้องการอะไรหรอกนะ แต่พวกข้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าไม่มีวันได้รับอะไรจากเชนดานตัน มูยองลูบคางของตัวเอง เขาไม่ได้แก้ต่างในสิ่งที่ถูกเข้าใจผิด ดูเหมือนว่าไม่ได้มีมังกรไฟแค่ตัวเดียวที่เข้ามายังสถานที่แห่งนี้ นั่นหมายความว่าที่นี่มีบางอย่างที่มังกรไฟต้องการอยู่ ฉันมาที่นี่ผ่านทางวิหารของเดียโบ มูยองเกิดความสนใจ นอกจากนั้นเขายังรู้สึกได้ถึงร่องรอยบางอย่างของเดียโบ เดียโบเคยผ่านสถานที่แห่งนี้สินะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมูยองถึงมาที่ลานเจิดแสง แทนจะเป็นเนินเขามรณะ ดูเหมือนว่าเขาจะได้เกี่ยวข้องกับเดียโบอีกมากในอนาคต นอกจากนี้ยังมีโอกาสสูงที่มังกรไฟจะกำลังตามล่าสิ่งที่หลงเหลือซึ่งเดียโบทิ้งไว้ ปัปป้า ในตอนนั้นเองสโนก็สะกิดหลังของมูยองกาดเมื่อหันกลับไปก็เจอกับเปลวไฟขนาดใหญ่ที่กำลังพุ่งเข้ามาหมายจะปกคลุมตัวเอง มันเป็นเปลวไฟเส้นหนาเข้มซึ่งถูกยิงมาจากมังกรไฟที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้า จบตอน EP 179 ร่องรอยของเดียโบตอนที่ 2 มูยองตระหนักถึงมันตั้งแต่ก่อนที่สโนจะสังเกตเห็นซะอีก เขารู้โดยอาศัยเพียงแค่สัญชาตญาณเท่านั้นถึงการปรากฏตัวของมังกรไฟดังกล่าว นี่เป็นเพราะเปลวเพลิงของเดียโบที่เขาดูดซึมไปหรือไม่ ฟู พื้นที่โดยรอบถูกไฟแผดเผา มูยองยืนอยู่ตรงใจกลางของมัน อย่างไรก็ตามเปลวเพลิงจากมังกรที่โจมตีเข้ามายังมูยอง ถูกดูดซับเข้าไปจนหมดสิ้น ตึง ผู้ควบคุมเปลวเพลิง ช่วยให้คุณสามารถดูดซับเปลวเพลิงที่อ่อนแอกว่าตัวเองได้ เมื่อคุณดูดซับเปลวเพลิงที่บริสุทธิ์มากขึ้น status หลักจะเพิ่มขึ้นตาม ผู้ใช้มูยอง ดูดซับเปลวเพลิงของมังกรไฟ กลูคา พละกำลังเพิ่มขึ้น 3 ความอดทนเพิ่มขึ้น 2 พละกำลังเพิ่มขึ้น 1 มังกรไฟกูคายังถือว่าอ่อนวัยกว่ามังกรส่วนใหญ่อยู่มาก คุณสามารถบอกได้ง่ายๆ โดยดูที่ขนาดของมัน อย่างไรก็ตาม เปลวเพลิงของกลูคาก็ช่วยเพิ่ม status ของเขาแล้ว แต่ทุกอย่างมันย่อมมีข้อจำกัด ไม่มี status ใดเพิ่มขึ้น หลังจากที่มีข้อความ 2-3 อันปรากฏขึ้น มีมังกรไฟที่สามารถดับเปลวไฟของมังกรไฟด้วยกันหรอกเหรอ นั่นมันกูคานี่ เหล่าเอลต่างเกิดความรู้สึกหวาดกลัว จากการตอบโต้ของมูยองและการโจมตีอย่างกระทันหันของกูคา ในความเป็นจริงมีมังกรมากมายที่ก้าวร้าว แต่พวกมันค่อนข้างเป็นพวกระมัดระวัง พวกมันมักจะไม่ค่อยโจมตีอย่างหุนหันพลันแล่นเช่นนี้ บางทีอาจเป็นเพราะรูปแบบพลังที่แปลกประหลาดของมูยองไปสร้างความขุ่นเคืองให้แก่กลูคาก็เป็นได้ มูยองค่อยๆเหยียดมือออกไป เขาพุ่งความสนใจไปที่เปลวเพลิงของกูคา ขณะที่เขาเปิดปากเล็กน้อย เปลวเพลิงตรงหน้าก็ถูกดูดซับเข้ามาจนรู้สึกได้ถึงรสชาติเฟื่อนๆ รสชาติของไฟเป็นแบบนี้เองเหรอ ริมฝีปากของมูยองเผยอขึ้นเล็กๆ สำหรับรสชาติของไฟ เปลวเพลิงของกลูคายังนับว่าหยาบกระด้าง มันยังไม่สุกงอมเต็มที่ เหนือกว่าสิ่งอื่นใดนั่นหมายความว่าเขาสามารถดูดซับเปลวเพลิงได้ ไฟที่อ่อนแอกว่าฉัน ฟู เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ถูกสร้างขึ้นในมือขวาของมูยอง เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ดูดซับเปลวไฟของกลูคาและล้อมรอบพื้นที่ไปทั่ว ทันทีทันใดขนาดของมันก็เพิ่มขึ้น ก่อนจะถูกมูยองส่งมันไปในทิศทางที่กลูคาบินอยู่ กลา ตุ้ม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  เพียงเพราะมันเป็นมังกรไฟ ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะใช้ได้แค่ไฟเท่านั้น โดยพื้นฐานแล้วมังกรเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้เวทมนต์อย่างแท้จริง ตาข่ายที่สร้างขึ้นจากเปลวเพลิง ปกคลุมไปทั่วร่างของกลูคา กลายเป็นบาเรียที่มีรูปร่างคล้ายกับใยแมงมุม อย่างไรก็ตาม เพลิงศักดิ์สิทธิ์ฉีกกระชากใยแมงมุมเหล่านั้นจนขาดวิ่น บาเรียที่ทั้งหนาและแข็งแรง ปลิวกระจายจากการถูกรุกรานโดยทันที ฟู อย่างรวดเร็ว เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ก็เผาไหม้แม้แต่ปีกของมัน และในขณะที่มูยองเปิดกำปั้น เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ก็เผาไหม้ไปทั่วทั้งร่างกายของกลูคากา ฮะ มังกรไฟถูกเผาอย่างนั้นเหรอ นี่มันเรื่องไร้สาระอะไรกันเนี่ย พวกเอลที่เฝ้ามองดูต่างตาลีตาเหลือก เพราะไม่สามารถเอ่ยคำใดต่อไปได้อีก มังกรไฟเป็นสัตว์ที่เกิดจากเปลวเพลิง แน่นอนว่าพวกมันต้องมีภูมิคุ้มกันเปลวเพลิงด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นพวกมันต่างครอบครองและอาศัยอยู่ในภูเขาไฟลูกหนึ่ง ในขณะที่ยังสามารถดูดซับและสร้างเปลวเพลิงขึ้นมาเองได้ เกล็ดที่ถูกปกคลุมของพวกมันทนทานต่อความร้อนเป็นอย่างยิ่ง นั่นควรจะเป็นเช่นนั้น โครม กลูคาล่วงลงสู่พื้น แน่นอนว่ามันยังไม่ตาย แต่ก็ต้องส่งเสียงร้องดังลั่นขณะที่ลำตัวบิดไปมา สงสัยเพราะมันยังเป็นแค่มังกรหนุ่ม ถึงล่าได้อย่างไม่ยากเย็นอย่างที่คิด ปัจจุบันพลังการต่อสู้ของมูยองมีมากกว่า 10 อันดับแรกของมนุษย์ไปแล้ว เฉพาะระดับอย่างดราก้อนลอร์ดฮันซุงเท่านั้น ถึงจะพอหยุดยั้งมูยองได้ อย่างไรก็ตามถ้าสู้กับฮันซุงอย่างเต็มที่ มูยองคิดว่าอัตราการชนะของตนน่าจะอยู่ที่ประมาณ 90% แต่ถ้ามีอากิสะเข้าร่วมกับฮันซุงด้วย ความน่าจะเป็นจะเหลือเพียง 50% เท่านั้น คุณสามารถล่ามังกรหนุ่มอย่างกูคาได้ หากมากับปาร์ตี้ที่ดี แม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่ในอันดับท็อปทั้ง 10 ตอนนี้ฉันน่าจะสร้างมังกรกระดูกไว้สักตัว มูยองยังไม่เคยสร้างมังกรกระดูกเลย ไม่มีเหตุผลใดที่เขาจะไม่สามารถสร้างมังกรกระดูกได้ หากสังหารกาคูซะตอนนี้ แล้วเอากระดูกของมันมาเป็นวัตถุดิบอย่างไรก็ตาม มันเป็นความจริงที่เขารู้สึกผิดหวังเล็กน้อย กาคูยังหนุ่มเกินไปสำหรับมังกร มันยังโตไม่เต็มที่ ป้าป้า จู่ๆสโนว์ก็สะกิดมูยองจากด้านหลัง เมื่อเขาหันศีรษะไปมอง สโนว์ก็หดตัวขณะที่เธอมองไปยังมังกรไฟกูคา มีคำกล่าวเอาไว้ว่า การูด้าชอบกินมังกร มูยองลูบคางทำท่าครุ่นคิด แม้ว่ามันจะเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ว่าการูด้าเป็นตัวตนที่สามารถกลืนกินมังกรได้ ดังนั้นผู้สืบทอดของการูด้าจึงน่าจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับมังกรทำนองนั้นด้วย ในเมื่อมันเป็นมังกรไฟก็ควรจะทดสอบกันสักหน่อย มูยองกำลังวางแผนที่จะอยู่ในลานแห่งนี้ไปสักพัก เขาตั้งใจว่าจะหาร่องรอยส่วนที่เหลือของเดียโบที่นี่ และล่ามังกรไฟที่บุกเข้ามาเพื่อสร้างมังกรกระดูกที่ดีด้วย นอกจากนี้เขายังสงสัยเกี่ยวกับเอกลักษณ์ที่แท้จริงของสโนว์ เหมือนมูยอง สโนว์ก็มาจากอดีตเช่นเดียวกัน ขณะที่มองไปยังสโนว์เขาก็คิดว่าตนน่าจะสามารถหาความจริงบางอย่างและพยักหน้า ป้าป้า สโนว์ยิ้มอย่างสดใส จากนั้นเธอก็วิ่งไปที่กรูคา ในเวลาเดียวกัน ภาพคล้ายอีกาสีขาวขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นเบื้องหลังของสโนว์อย่างไรก็ตาม หัวและปีกของมันเป็นสีทองเจิดจ้า ขณะที่ภาพเหมือนอีกาโผล่ออกมา มันก็เปิดปากและพยายามกลืนกินกูคาทันที การูด้า หลังจากได้เห็นกับตาแล้วมูยองต้องกลืนน้ำลาย ขนาดที่เล็กกว่าในเรื่องเล่า แต่ที่แน่นอนว่ามีความยิ่งใหญ่อยู่ในนั้น บางทีอาจเหนือกว่าลูซิเฟอร์เสียด้วยซ้ำไป ดังนั้นจึงช่วยไม่ได้ที่มูยองจะคิดว่าสโนว์เป็นการูด้าตัวจริง พลังของมันถูกซุกซ่อนเอาไว้อย่างชาญฉลาด แม้แต่มูยองก็ไม่สามารถรู้สึกถึงได้ แต่เมื่อมันอ้าปากกลืนกินมังกรไฟเท่านั้น ก็ต้องแสดงให้เห็นถึงรูปแบบของตัวเองอย่างไม่ต้องสงสัย เขาไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้ในอดีต หมายความว่าเธอไม่ใช่แค่ผู้สืบทอดอย่างนั้นเหรอ อดีตเปลี่ยนไปแล้ว และสโนว์เองก็ได้เผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองเป็นอย่างมาก แม้ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวจริง แต่เธอก็ได้รับพลังของการูด้ามา สู้ จากนั้นการูด้าก็กลืนกินกลูคาไปจนหมดสิ้น อย่างแท้จริงแน่นอนการูด้าเขมือบมันเข้าไปในคำเดียว หลังจากนั้นสโนว์ก็ร่วงลงมาที่พื้นพร้อมกับส่งเสียงสบายท้อง และไม่ช้าหลังจากช่วงเวลาดังกล่าว บางสิ่งก็ผุดขึ้นมาบนหลังของเธอ มันเป็นปีกเล็กๆสีแดงคู่หนึ่งซึ่งกำลังงอกเงยขึ้น ดูเหมือนว่าเธอไม่ได้สูญเสียปีกไป สโนว์สูญเสียปีกในขณะที่เกิดใหม่ แต่มูยองไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนั้นอีกต่อไป เพราะในขณะที่กลืนกินกลูคา ปีกสีแดงก็ได้ปรากฏขึ้น ปีกที่ดูเหมือนจะปรากฏตามประเภทของมังกรที่เธอกลืนกิน แม้ว่ามันจะมีขนาดแค่แขนของมนุษย์ผู้ใหญ่เท่านั้น แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าแปลกใจเลยทีเดียว ต่อมาสโนว์ก็ลุกขึ้นแล้วมองไปที่มูยอง ปัปป้า ราวกับว่าเธอไม่เป็นอะไรเลยหลังจากกินมังกรเข้าไป สโนว์รีบจำอ้าวเข้ามาหามูยองและดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆปรากฏออกมา บางทีอาจเป็นเพราะมีจิตวิญญาณแหล่งกำเนิดแขนสมบูรณ์อยู่ภายใน แต่ดูเหมือนว่าเธอจะมีความปรารถนาที่ไม่มีวันสิ้นสุดแสดงออกมาด้วย ทว่าอย่างน้อยเขาก็สามารถไว้วางใจจิตวิญญาณแขนสมบูรณ์ได้อยู่บ้าง พวกท่านเป็นใครกัน หัวหน้าของเอลตรงหน้ามองไปที่มูยองและสโนว์น้ำเสียงของเขาแตกต่างจากในอดีต ซึ่งดูจะเหมือนสุภาพขึ้น เนื่องจากมูยองไม่เพียงแค่เอาชนะมังกรไฟเท่านั้น แต่ยังกินมันได้ด้วย ในสายตาของพวกเขามีแต่ความน่าทึ่งหลงเหลืออยู่ พวกเขาคิดว่ามีแต่มังกรระดับบรรพกาลหรือบางอย่างคล้ายคลึงกันเท่านั้น ที่จะสามารถทำแบบนั้นได้ ดูเหมือนว่าพวกนี้ไม่รู้จักเดียโบ ถ้าพวกเขารู้จักคงจะสังเกตเห็นอะไรจากเปลวเพลิงของมูยองแล้ว นั่นหมายความว่าพวกเขาไม่รู้เรื่องราวใดๆเกี่ยวกับเดียโบ ดูเหมือนว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากมองหาร่องรอยด้วยตัวเอง มูยองตอบไปอย่างไม่ตรงคำถาม ฉันจะอยู่ที่นี่สักพักหนึ่ง จากนั้นเขาก็หันกลับและเดินหายไปในป่าทึบ เปลวเพลิงที่กำลังเผาไหม้อยู่ในบริเวณโดยรอบก็หดกลับไปหามูยองทันที หลังจากที่ได้เห็นแล้วไม่มีใครสามารถพูดอะไรเกี่ยวกับคำตอบของมูยอง เหล่าเอลฟ์ผมสีทองต่างมารวมตัวกันที่บ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง จำนวนประชากรของพวกเขามีประมาณ 300 คน และทุกคนล้วนตกอยู่ในอารมณ์ที่คร่ำเคร่ง เจ้านั่นไม่น่าใช่มังกรไฟบรรพกาล ข้าแน่ใจจากรูปแบบเวทมนต์ที่มันใช้อยู่ เมื่อเอลฟ์คนหนึ่งพูดขึ้น เอลฟ์อาวุโสก็แทรกออกมา ข้าไม่แน่ใจว่าเขาเป็นมังกรจริงๆหรือไม่ด้วยซ้ำ แต่ข้ารู้สึกได้ถึงพลังที่บริสุทธิ์แบบเดียวกับเชนดันตัน ถ้าเขาเป็นมังกรไฟจริง มันแปลกที่เขาจะโจมตีมังกรไฟอีกตัว บางทีมันอาจจะกำลังแย่งสมบัติบางอย่างที่ตามล่าก็ได้ ดังที่ท่านทราบ มังกรปกติไม่ชอบร่วมมือกันทำงาน พวกมันคงไม่ญาติดีกันเพียงเพราะเป็นสายพันธุ์เดียวกันหรอกมั้ง ยังไงก็ตาม เราไม่รู้ว่าพวกมันกำลังตามหาสิ่งใดอยู่ นี่เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ถ้าพวกมังกรลงมือ พวกเขาย่อมสามารถเตรียมการบางอย่างได้ แต่ปัญหาคือการไม่รู้ว่าพวกมันต้องการอะไรนี่แหละ จากนั้นบางคนก็เสนอความคิดเห็นอื่น มอบสิ่งนั้นให้กับมันซะ แม้ว่าเราจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร ยังไงก็ตาม ต้องควานหาเองอยู่ดี และถ้าเป็นเจ้าคนนี้ มันอาจจะช่วยเราสยบมังกรไฟตัวอื่นได้ด้วย ใช่หรือไม่ ผู้อาวุโสพิมพ์หลับตา มังกรไฟเป็นสิ่งมีชีวิตที่เห็นแก่ตัว การทำเช่นนั้น เราจะไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่แห่งนี้จะกลายเป็นทะเลแห่งเปลวเพลิง ถ้างั้นเราก็ต้องให้มันรู้เลยว่าที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่พวกมันไม่ควรจะทำลาย ด้วยวิธีไหนกันล่ะ ด้วยวิธีการทำให้พวกมันรู้สึกสุขสำราญกับสถานที่แห่งนี้จนกว่าเชนดันตันจะกลับมา เราจะแสร้งทำเป็นว่ารับใช้พวกมัน มันเป็นข้อเสนอที่น่าตกใจที่ทำให้ผู้อาวุโสต้องส่งเสียงฮึดฮัด มันเป็นการเลือกสิ่งที่ชั่วร้ายเพื่อไม่ให้สิ่งที่ชั่วร้ายกว่าเกิดขึ้น เอลฟ์คนเดิมพยายามหว่านล้อมผู้อาวุโสเฒ่า พวกเราอยู่ที่นี่กันมาอย่างยาวนาน เป็นเพราะพรของเชนดานตันและลานเจิดแสง แต่ถ้าหากเรายังดื้อดึงเช่นนี้ จะต้องสูญเสียพวกมันไปทั้งคู่แน่ สถานที่ของเชนดานตันและสถานที่ที่เราเพียรพยายามอย่างหนักกว่าพันปีจะสูญหายไป แค่เพียงระยะเวลาเพียงชั่วครู่เท่านั้น หากเรายอมละทิ้งความภาคภูมิใจเพียงชั่วครู่ เราจะสามารถรักษาสิ่งทั้งหมดไว้ได้ ข้าไม่คิดว่านี่เป็นทางเลือกที่สามารถตัดสินใจได้โดยลำพัง สุดท้ายผู้อาวุโสก็ส่ายหัวก่อนจะเริ่มพูดอีก รวบรวมเอลฟ์ทั้งหมด พวกเราจะเริ่มลงประชามติกัน เรา จะตัดสินใจว่าควรรับใช้เขาหรือไม่ หรือตั้งตัวเป็นศัตรูกับเขาหลังจากนี้ มีเอลฟ์ผมสีทองประมาณ 4,000 คนที่อาศัยอยู่ใกล้กับลานเจิดแสง พวกเขาเริ่มโหวตกันอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเพียงครึ่งวันผลลัพธ์ก็ออกมาและพวกเขาก็ตัดสินใจ บ้านที่สร้างขึ้นจากต้นไม้ขนาดใหญ่ถูกยกให้กับมูยอง ด้านในสะอาดสะอ้าน มีเตียงนุ่มๆและการตกแต่งที่หลากหลาย มูยองหย่อนตัวนั่งลงบนเตียงก่อนจะแตะลงไปที่ตัวแสดงสถานะ มันคือการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงซึ่งดูเหมือนจะมีอะไรมากมายเกิดขึ้น เป็นครั้งแรกที่เขาประสบความสำเร็จจากการดูดซับเปลวเพลิงของเดียโบ ความสำเร็จของผู้ควบคุมเปลวเพลิง S บวกบวก status ทั้งหมดบวก 40 เยี่ยม มูยองพยักหน้า มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหากหาไอเทมที่สูงกว่าระดับ S แต่ค่าความสำเร็จกลับหายากยิ่งกว่า บวกบวกถูกเพิ่มเข้าไป นี่คือของหายากที่ไอเทมระดับ S เทียบไม่ติด ไหนจะความจริงที่ว่ามันเพิ่มค่า status หลักขึ้นมาอีกด้วย อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียว เพื่อตรวจสอบสถานะที่เหลือ มูยองเปิดดูข้อมูลทั้งหมดออกมา ตึง ผลกระทบของคลาส Death Lord King Slayer Archangel Status พละกำลัง 540 ความว่องไว 537 ความอดทน 510 ความฉลาด 539 ภูมิปัญญา 500 จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ 375 ความต้านทานเวทมนต์ 565 ความสามารถทางวิญญาณ 450 ความชั่วร้าย 490 พลังเทวะ 544 คุณสมบัติธาตุไฟ 490 ระดับรวม 542 หมายเหตุพิเศษ พลังของลูซิเฟอร์ถูกปิดผนึกไว้ คุณได้รับพลังของกาเบรียล คุณกำลังสร้างวิถีดาบแห่งมูยอง หอกสังหารเทพถูกฝังไว้ในหัวใจของคุณ ไม่เพียงแต่คุณสมบัติธาตุไฟเท่านั้นแม้แต่พลังเทวะก็เพิ่มขึ้น มูยองยิ้ม จบตอน